สวัสดีครับวันนี้มาคุยข่าวสั้นบอลไทยครับวันนี้ก็เป็นข่าวของทางศศลักษณ์ ไหประโคนนะครับผมแบ็กซ้ายทีมชาติไทยสังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นของทางชุนบุค ฮุนได มอเตอร์แล้วนะครับผมคือว่าวันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด มิถุนาได้เวลาที่ศศลักษณ์จะบินตรงจากดูไบที่อาหรับเอมิเรตส์นะครับหรือว่า ยู เอ อี เนี่ยแหละครับผม ก็บินไปที่เกาหลีใต้เพื่อไปสมทบกับทีมชุนบุค ฮุนได มอเตอร์ต้นต้นสังกัดใหม่นะครับของทางศศลักษณ์นะครับก็คือตอนนี้ทีมชาติไทยก็แข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับก็หมดภารกิจ ศศลักษณ์ก็ต้องบินไปโหบินตรงเลยนะครับผมจากดูไบไปเกาหลีใต้พอไปถึงเกาหลีใต้ก็ต้องกักตัว สิบสี่ วันนะครับตามมาตรการโควิด สิบเก้า ก็น่าจะเป็นกันทั่วโลกนะครับผมตามข้อมูลศศลักษณ์ ไหประโคนย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับไปที่ชุนบุค ฮุนได มอเตอร์ด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนนะครับผมแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดด้วยนะครับอันนี้รายละเอียด ลึกๆนี่กันเราเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันรู้ประมาณนี้นะครับผมว่ามีออปชั่นซื้อขาดก็อาจจะเป็นการแบบว่าเล่นดีเข้าตาโค้ชที่เกาหลีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแข้งไทยรายที่สองนะครับผมที่เล่นลีกสูงสุดของเคลีกเกาหลีใต้นะครับ ต่อจากเตตุ๊กปิยะพงษ์ผิวอ่อนนะครับผมที่เคยไปเล่นเมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วนะครับเล่นกับทีม Lucky Gold Star หรือว่าทีม แอล จี นะครับผมแล้วเราก็ขออวยพรให้ทางชุนบุกก็ซื้อขาดทางศศลักษณ์ ไหประโคนนะครับเพื่อได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกต่างแดนนานๆนะครับผมและคลิปนี้ขอบคุณที่ดูครับลาไปก่อนสวัสดีครับ